แม่ให้มาเฝ้าน้องที่โรงพยาบาลไหนขอดูหน้าหน่อยสิ อันนี้พี่อุ้มหน่อยนะ น่ารักจังเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าร้องนะ อย่าร้องนะ หายแล้ว กลับบ้านกันไหมเดี๋ยวพี่พากลับ ไปกันเถอะ ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้ะน้อง เดี๋ยวพี่พาไปนอนนะ เดี๋ยวน้องนอนรอตรงนี้กันนะจ๊ะ ดูการ์ตูนไหม เดี๋ยวพี่เปิดการ์ตูนให้ดูก่อนนะ เอ๊ะเอ๊ะน้องง่วงแล้วไปชงนมเนาะให้น้องดีกว่า ลงลิฟต์ กรุณารอสักครู่ ติ้ง นมอยู่ไหนแน่ น่าจะอยู่ในห้องครัว อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า เปิดดูหน่อยสิ ทำไม มันนานเหลือเกิน อ้านี่ไงได้แล้ว เจอนมแล้ว เทนม เอานมไปอุ่นให้น้องก่อน หม้ออยู่ไหนเนี่ย อ้าเจอหม้อแล้ว ใส่นมลงไป กรุณารอสักครู่ นานจังเลยเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ป่านนี้น้องหิวแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว โอ้ยร้อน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  ใส่ไว้ในนี้ก่อน ได้นมมาแล้ว ไปให้น้องก่อนดีกว่า กรุณารอสักครู่ ถึงแล้วน้องหิวยังนะ ไหนขอพี่ดูหน่อยยังหลับอยู่เลยนี่ อุ้มน้องดีกว่า วางน้องไว้บนตะกร้า แล้วก็ป้อนนมให้น้อง มานอนบนเตียงดีกว่า น่าจะสบายกว่า บ๊ายบาย